สวัสดีนะคะ บทเสภาสามัคคีเสวกเป็นบทร้อยแก้วหรือร้อยกลอง ร้อยกลองทำไมรู้ เรื่องที่สอง รามเกียรติ์เป็นร้อยแก้วหรือร้อยกลอง ร้อยกลองเรื่องที่สาม ศิลาจารึกร้อยแก้วหรือร้อยกลอง ร้อยแก้วทำไมเป็นร้อยแก้ว ไม่มีฉันทลักษณ์บังคับโอเคนะคะแล้วเรื่องสุดท้ายเรื่องโครงภาพพระราชพงศาวดารนะคะเดี๋ยววันนี้ครูจะให้พวกเรามาอ่านแล้วสรุปโครงภาพพระราชพงศาวดารซึ่งได้พูดไว้ก่อนหน้านี้ไปแล้วใช่ไหมคะเรื่องของคำประพันธ์ประเภทโครงสี่สุภาพแล้วโครงภาพที่เอามาให้เราเรียนมีกี่ภาพ กี่ภาพ สองภาพภาพที่เท่าไหร่คะ10กับภาพที่56เดี๋ยววันนี้จะมาเรียนในภาพที่10นะคะโอเคนะ อันที่เท่าไหร่ ตอบยังไงคนฟังจะเข้าใจ แถวสุดท้าย ลำดับที่3นับจากทางซ้ายมือปรบมือให้เพื่อนหน่อยนะคะถ้าเราพูดแล้วมันไม่เข้าใจดูยากเป็นไงคะ คนที่ฟังก็รับสารไม่เข้าใจใครเห็นนักเรียนผู้ชายบ้าง กี่คน ไม่มีใครคะกี่คนคะหนึ่งคนอยู่ตรงไหน ตรงนั้นไหนอ่ะ แถวที่4นับจากขวามือคนที่เท่าไหร่ ทำไมรู้ว่าเป็นผู้ชาย เพราะผมไม่ยาวทุกวันนี้ผู้หญิงผมสั้นมีไหม มีรู้ได้ยังไงเพราะเขาหล่อ เพราะเขา ดูที่อะไรด้วย ถ้าสมมติว่าผู้หญิงตัดผมทรงนี้เราดูออกไหมคะ ดูออกแต่ในภาพเป็นไงคะดูแล้วมองว่าน่าจะเป็นผู้ชายอันนี้เป็นการสันนิษฐานใช่ไหมคะถ้ามีคำถามเราสันนิษฐานให้เหตุผลได้แล้วก็ไปหาคำตอบให้ถูกต้องอันต่อกี่หัว กี่หัว กี่คน มีคนเห็น9ใครให้มากกว่านี้10มีคนให้ราคาที่10ละใครให้มากกว่านี้ เราจะบอกเอ้าใครเห็นสองหัว ฮะกี่หัวคะ ยอมหรือยัง ยอมยอมยอมแพ้สรุปแล้วมีทั้งหมดกี่คนอ่านนับด้วยความรวดเร็วมีกี่คนคะ10 คนคนที่หนึ่งอยู่ตรงไหน ชัดเจนคนที่สองสามเป็นผู้หญิงผู้ชาย สี่ ห้า กระเทยบอก ผู้ชายหก คนแก่เจ็ด คนเฒ่าแปด เก้าเก้า ยังวัยรุ่นอยู่และ10เป็นไงคะ คนแก่สรุปแล้วมีกี่คน10 คนอะไรก็ตามแต่ถ้าเราเห็นแล้วเรามองเผินๆเป็นไงคะอาจจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งแต่ถ้าเรามองอย่างละเอียดลึกซึ้งเป็นไงคะมันอาจจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งการอ่านใน11 3 4 ปลวก ปลวกสรุปแล้วจบที่อะไรคะ ปลวกเรื่องนี้พูดถึงอะไร อ้าวทำไมถึงไม่รู้ ครูกำลังถามว่าเรื่องนี้ใจความสำคัญอยู่ที่ไหน ฝนตกใช่เหรอ ทำไมเราถึงไม่รู้ว่ามันเป็นประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ไหนหรือใจความมันอยู่ที่ไหนคะ ตัวอักษรมันชิดกันแต่ที่เราอ่านได้เพราะความอะไรคะเคยชินไม่ใช่ความฉลาดความเคยชินของการเอาตัวอักษรสองอันมาต่อกันมันอ่านว่าอะไรก็ว่าไปแต่หลักการอ่านถ้าเป็นการอ่านออกเสียงต้องอ่านแล้วเป็นยังไงคะหนึ่งต้อง ออกเสียงสะกดให้ถูกต้องสองต้องอะไรด้วยเว้นวรรคตอนให้ถูกต้องเพราะการเว้นวรรคตอนผิดเป็นไงความหมายคลาดเคลื่อนไหมคะ ขับรถเร็วๆอะไรนะลืมอะไรนะ ตรงไปอะไรคะ ตรงไป ไม่ใช่สิโค้งอะไรโค้งอันตรายแล้วเราเข้าใจว่ายังไงคะ ถ้าเราโค้งมันจะอันตรายเราก็เป็นไง ตรงไปเลยเป็นไงคะตายไม่อันตรายหรอกตายเฉยๆนะคะฉะนั้นอย่างบางคำที่เขาเอามาต่อกันถ้าเราอ่านแล้วไม่มีการเว้นวรรคตอนความหมายก็เปลี่ยนอ่ะทีนี้ลองอ่าน เรื่องนี้เขาพูดถึงใครคะ ผู้ชายหนึ่งคนที่ชื่อว่าสมพรกำลัง ราชพงศาวดารอยู่หน้าที่เท่าไหร่7ไหมคะ7 8นะคะ ทุกคนจะมีใบงาน2ชุด ชุดที่1เป็นใบงานเดี่ยว ตอนนี้แต่ละกลุ่มหยิบใบงานเดี่ยวแล้วแจกให้แต่ละคนในกลุ่ม นะคะ ตอนนี้ครูให้คะแนนด้วยนะ เพราะว่าการอ่านงานเดี่ยวมันต้องเงียบทุกคนไม่มีใครพูดใช่ไหม ถ้ามีกลุ่มไหนมีเสียงเล็ดลอดแสดงว่ากลุ่มนั้นไม่ทำตามที่เรากำหนดนะคะไว้ที่เลขานุการกลุ่ม โอเคไหมคะอ่ะ งานกลุ่มทุกคนเปิดดูในใบงานกลุ่มครูจะมีบทอ่านให้ในภาพที่10นะคะ กลุ่มละ1บท คนที่เป็นตัวแทนเอาบทของตัวเองขึ้นมาแล้วบอกเพื่อนว่าเราได้บทที่เท่าไหร่อยู่หน้าที่เท่าไหร่ เสร็จหรือยังคะ ได้บทไหนคะ บทที่4กลุ่มนี้ บทที่5กลุ่มนู้น ธนโชติบทที่6กลุ่มข้างหลัง บทที่เท่าไหร่ บทที่2กลุ่มตรงกลาง บทที่เท่าไหร่คะ บทที่3กลุ่มทางนี้ บทที่1อ่ะทีนี้ ทุกคนมีใบงานเดี่ยวนะคะทุกคนมีใบงานเดี่ยวอ่านบทของตัวเองแล้วทำข้อที่1ทุกคนอ่านข้อที่1ที่เป็นใบงานเดี่ยวให้ครูฟังพร้อมกัน3 4ให้เราเขียนไปเลยนะคะเราอ่านในหนังสือเสร็จแล้วทุกคนมีหนังสือทุกคนหรือยังคะ อ้าวทำไมไม่ครบหนังสือหายไปไหน มีไหมอาแจกเร็วด้วยความรวดเร็วนะคะเพราะมีหนังสืออยู่อ่านบทของ หมดแล้วเหรอ ดูด้วยกันก็ได้ค่ะ2คนที่อยู่ใกล้กันอีกคนนึงก็ดูในต้นฉบับโอเคนะคะ อ่านบทที่1อ่านบทของตัวเองแล้วตอบแค่คำถามที่1ก่อนนะคะ คำศัพท์ที่เราไม่เข้าใจนะคะ คำศัพท์ไม่เหมือนกันถ้าคนไหนที่ไม่มีคำศัพท์ที่ตัวเองไม่เข้าใจก็ไม่ต้องเขียนนะคะแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ โอเคแต่ละคนไม่เหมือนกัน ให้เวลา2 นาทีในการเขียนเดียว เอาที่ตัวเองไม่เข้าใจนะคะเฉพาะบทของตัวเอง กระดานไว้บอร์ดบางกลุ่มได้2คำก็เขียนไป2คำเลยนะคะ ให้เวลา1 นาทีนะ เสร็จยังคะ กระดานไว้บอร์ดเสร็จยัง
หน้าเราคืออะไร หน้าเรา
กระดานไว้บอร์ดเสร็จยัง นะคะเราได้บทที่เท่าไหร่บอกเพื่อนแล้วก็คำศัพท์ที่เราไม่เข้าใจแล้วเรา ยืนขึ้นลูกยืนขึ้น ทุกคนเปิดดูบทที่1คำศัพท์ที่กลุ่มนี้ไม่เข้าใจคือคำว่า
แปลว่ามีทหารจำนวนมากค่ะ
พระยุหแสนยาแปลว่ามีทหารจำนวนมากทุกคนดูด้วยนะคะอ่านไปนะพยุหแสนยาคนที่ไม่เข้าใจคำนี้ในกลุ่มเรามีกี่คนเมื่อกี้ หมดเลยแล้วเราหาคำตอบได้จากที่ไหนคะ ในหนังสือคำต่อไปคือคำว่า ม่านแปลว่าพม่าคนที่ไม่เข้าใจคำนี้มีกี่คน หมดเลยหาคำตอบจาก หนังสืออันนี้ปรบมือให้กลุ่มที่หนึ่งนะคะ กลุ่มที่สองอยู่ไหน กลุ่มที่สองบทที่สองทุกคนดูบทที่สองนะคะ คำศัพท์คือคำว่า เดี๋ยวแป๊บนึงมีกลุ่มอื่นไม่ได้ฟังเพื่อนทุกคนวางมือหันมาหาเพื่อนนะคะคำแรกคือคำว่า ภูวดลหมายถึง แผ่นดินในที่นี้หมายถึงพระเจ้าแผ่นดินใช่ไหมคะในบทที่อ่านนะคะทุกคนดูในบทของตัวเองคำนี้คนไม่เข้าใจกลุ่มเรามีไม่เข้าใจกี่คน6คนก็คือทั้งหมดใช่ไหมคะหาคำตอบจาก อินเทอร์เน็ตคำที่สอง นิกรหมายถึง หมู่หรือพวกอันนี้ใครไม่เข้าใจบ้างกลุ่มนี้4คนที่เหลือเข้าใจแสดงว่าได้คำตอบจากเพื่อนใช่ไหมคะคำที่สาม สมรหมายถึง นางงามซึ่งเป็นที่รักกลุ่มนี้ไม่เข้าใจกี่คน6คนสมรในที่นี้หมายถึงใครคะในบทที่สอง เพื่อนๆช่วยกันดูสมรในบทที่สองหมายถึงใคร นางงามมันเป็นที่รักนั่นแหละคือใครคะ ใครพระ สุริโยไทยโอเคนะคะกลุ่มที่สามยกมือ ดูบทที่สามทุกคนดูคำแรกคือคำว่า อัครเรศหมาย ถึงยอดกลุ่มนี้ทุกคนหันไปมองกลุ่มนี้เป็นไงคะ ต่างจากกลุ่มอื่นตรงไหน ต่างตรงไหนคะลายมือสวยไหมสวยถูกต้องไหมถูกต้องถ้า36คนในห้อง2/10ลายมือแบบนี้ถือว่าสุดยอดไหม สุดยอดปรับได้ไหมคะได้นะ อัครเรศใครไม่เข้าใจ ทุกคนแล้วหาคำตอบจากไหนคะ สมุดมีด้วยเหรอหนังสือ คำที่สอง คชาธานหมายถึง ช้างทรง กลุ่มนี้ใครไม่เข้าใจคำว่าคชาธาน ทุกคนจริงๆง่ายไหม ช้างนะ คชาแปลว่าช้างทานแปลว่าน้ำช้างน้ำใช่ไหมไม่ใช่มันคือคชาธารหมายถึงช้างนะคะปรบมือให้กลุ่มนี้ต่อไปกลุ่มที่เท่าไหร่คะ4กลุ่มที่4ให้เพื่อนดูผู้ชายไม่ยอมสนใจเพื่อนเดี๋ยวก่อนตัวเองก็ไม่มีใครสนใจนะหันมาคำว่าอะไรคะ
โรมรันค่ะ
โรมรันหมายถึง
ต่อสู้กันหรือว่ารบพุ่งชนค่ะ
ต่อสู้กันกลุ่มนี้ใครไม่เข้าใจคำนี้กี่คน
ทุกคนเลยค่ะ
ทุกคนนะคะ อันต่อไป
ตะเลงค่ะ
ตะเลงหมายถึง
ชื่อเรียกชนชาติมอญค่ะ
ชื่อเรียกชนชาติมอญกลุ่มนี้ใครไม่เข้าใจคำนี้
4 คนค่ะ
4 คนแล้วหาคำตอบจากเพื่อนที่เข้าใจใช่ไหมคะปรบมือให้กลุ่มนี้หน่อยนะคะออกเสียงรอเรือชัดไหมชัดขนาดลอลิงยังออกเป็นรอเรือนะคะกลุ่มที่5กลุ่มที่5อ่านให้เพื่อนดูเลยนะคะคำว่าอะไรคะ
มารค่ะ
มารหมายถึง
มีค่ะแปลว่ามี
แปลว่ามีกลุ่มนี้ใครไม่เข้าใจคำนี้5 คนใครที่เข้าใจคำนี้ยกมือ1 คน อ้าวใครที่เข้าใจเมื่อกี้ อันนี้แสดงว่าได้คำตอบจากเพื่อนอันต่อไป
นงคราน
นงครานหมายถึง
นางงาม
นางงามในที่นี้หมายถึงใครคะ
หนู
ไม่ใช่หนูในบทนี้ใคร พระ สุริโยไทยโอเคนะคะปรบมีอีกไหม
มีค่ะ
คำว่า
คเชนค่ะ
คเชนหมายถึง
พญาช้าง
พญาช้างนะคะกลุ่มนี้ใครไม่เข้าใจคำว่าคเชน3 4 คน5 คนนะคะปรบหมดยัง
ค่ะแล้วก็ ดัสกร
ดัสกรหมายถึง
ข้าศึก
ข้าศึกปรบมือให้กลุ่มนี้นะคะได้หลายคำเลยนะคะตอนนี้เราได้คำที่หมายถึงช้างกี่คำละ2อันที่1คเชนทรโอ้ยเชนทานอันที่2อะไรคะ อะไรคะคเชนเฉยๆกลุ่มสุดท้าย เร็วให้เพื่อนดูนะคะ คำว่าอะไรคะ ง้าวหมายถึง
ของง้าวเป็นอาวุธด้ามยาวมีง้าวอยู่ตรงปลายครับ
ง้าวหรือพระแสงของง้าวใช่ไหมคะเป็นอาวุธที่ใช้รบโดยมีพาหนะในการรบคืออะไรช้างนั่นเองนะคะถ้าสมมติเราใช้พาหนะในการรบเป็นช้างแต่เราใช้ดาบได้ไหม ไม่ได้ทำไมมันถึงไม่ได้ มันสั้นเกินมันจะไปฟันข้าศึกได้ไหมไม่ได้นะคะต้องใช้พระแสงของง้าวคำต่อไปมีไหม ไม่มีกลุ่มนี้เป็นไงคะ สับสนทางเพศไม่ดีเขียนตัวหนังสืออะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกเลยโอเคนะคะ ฉะนั้นนะคะการที่เราจะสรุปใจความสำคัญจากเรื่องไหนได้อันที่หนึ่งเราต้องอะไรก่อนรู้ความหมายของคำศัพท์ทุกคำถ้าเราไม่รู้หนึ่งคำเราสรุปใจความถูกไหมไม่ถูกต่อไปข้อที่สองเดียว คุยกันสองคนกับคนที่อยู่ตรงหน้าเรานี่แหละนะคะคำถามของฉันคือคำถามของเธอคือ กลุ่มไหนไม่คุยกันแสดงการคุยกันคนละกลุ่มนะคะ ให้1 นาทีนะคะ ถ้าเพื่อนถามแล้วเราตอบได้เราตอบเพื่อนเลยนะคะ เป็นภาพของใครนะ พระสุริโยไทยขาดคอช้างจะพูดในเรื่องของอะไรคะ การรบของพระสุริโยไทยแล้วก็การรักษาดินแดนซึ่งมันก็จะมีข้อคิดเวลาเราเขียนข้อคิดที่นำไปใช้ในชีวิตประจำวันสมมุติเราบอกว่าข้อคิดที่ได้จากบทนี้คือความกตัญญูกตเวทีเวลาเรายกตัวอย่างทำยังไงคะ ต้องเป็นคนกตัญญูอย่างเงี้ยมันเห็นภาพไหม ไม่เห็นอาจจะยกตัวอย่างเป็นสถานการณ์เช่นอะไรคะ พ่อแม่มีพระคุณต่อเราเราจึงต้องกตัญญูกตเวทีด้วยวิธีการคือ1เป็นเด็กดี2ตั้งใจเรียนฉะนั้นเวลาเราเขียนสรุปเขียนให้เห็นภาพแบบนี้ในข้อสุดท้ายเข้าใจไหมคะโอเคนะ มีคำถามไหมคะ ไม่มีหัวหน้าเชิญ
นักเรียนทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ
โอเค